สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 770 ค่ะ 770 รหัสใส่ไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วค่ะ สดใสมากวันนี้ส้มถ่ายงานตอนคุณแม่ตีสอง ถ่ายงานตอนกลางคืนแต่ว่า energy ไม่ drop เลยนะคะ อันนี้มันน่ารักจริงนะคะ พูดจริงตอนนี้ถ่ายตอนตีสอง energy ไม่ drop เลยเพราะว่าอันนี้มันสีสันสดใสน่ารักมาก เดี๋ยวให้ดูบทชม นี่ น่ารักเนาะออกมาไม่ทันสงกรานต์อ่ะ น่ารักไหมนะคะ วันนี้มีมาให้เลือก 7 ลายเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็เนื้อผ้าตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อผ้าลินินพิมพ์ลายค่ะ ซึ่งสีเขานี่แบบมันจะให้อารมณ์แบบ สีมันสวยอ่ะ มันให้อารมณ์แบบ น่ารักเนาะนี่แต่ละอันนะคะ เดี๋ยว นี่แล้วก็ยิ่งตัวแรกนะคะ ยิ่งตัวแรกใส่มาชอบลายแล้วก็ชอบสีเขามากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะคุณแม่ขาเนื้อผ้านะคะ น้องจะเป็นเนื้อผ้าลินินพิมพ์ลายก่อนที่จะไปดูผ้าใกล้ๆชัดๆนะคะ เดี๋ยวส้มชี้แจงรายละเอียดคร่าวๆก่อน ตัวนี้น้องจะเป็น free size นะคะ เป็น free size มีเพียงไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อ 44 นิ้ว อกเสื้อ 44 นิ้ว ความยาวเสื้ออกเสื้อ 44 นิ้วว่าจากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาดึงพอดีพอดีไม่อ้าเกิน แล้วก็ไม่ได้แบบห่อเกินนะคะ ดึงพอดีอยู่ที่ 44 นิ้ว ความยาวอยู่ที่ 25.5 นิ้วนะคะ 25.5 นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ทำราคานะคะ แล้วก็ราคาน่ารักสมตัวเขาอยู่ที่ 790 บาทค่ะ 790 บาท โอนชำระจะส่งฟรีเก็บปลายทางบวก 50 บาท ชิ้นแรก 50 บาท ชิ้นต่อไป 10 บาท ในการจะส่งครั้งเดียวกัน คุณแม่บอกเลยว่าซื้อของช่วงนี้ได้ราคาน่ารักจริงๆนะคะ อย่างที่รู้ๆกันอยู่คุณแม่คะ แล้วก็อันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายของโปรโมชั่นเดือนเมษาด้วยนะคะ ซื้อครบ 2,000 บาทขึ้นไปในการสั่ง 1 ครั้งลด 100 ซื้อครบ 3,000 บาทขึ้นไปในการสั่ง 1 ครั้งลด 300 ลองคละดูนะเผื่อใครชอบหลายตัวนะคะ ตัวนี้เป็นงาน free size ส้มอกจริงแค่ 33 นะคะ ก็กำลังใส่เสื้อ 44 ในการรีวิวอยู่เหมือนกันนะคะ ยิ่งตัวนี้เนื้อผ้าเขาแบบบางเบาเนาะ เห็นไหมคะว่ามันจะแบบตอนแรกมันเหมือนเสื้อหนูเลยตัวมันเหมือนไม่ถึง 44 เนาะ แต่มันถึงนี่มันถึง 44 นะคะ และหนูอกแค่นี้เองนะคะ มันก็จะแบบปล่อยแบบเสื้อทรงสบายๆเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ราคาบอกแล้ว ไซส์บอกแล้ว ทีนี้เรามาดูเนื้อผ้ากัน เนื้อผ้ารุ่นนี้นะคะ เนื้อผ้ารุ่นนี้จะเป็นน้องจะเป็นเนื้อผ้าลินินนะคะ น้องจะเป็นลินินแท้นะ ตัวนี้จะเป็นลินินแท้นะคะ จะเป็นเนื้อนี้แต่ว่าเขาจะเป็นลินินพิมพ์ลาย แล้วก็อย่างที่เคยแจ้งกันไปตลอดว่าลินินเองมีหลายเนื้อนะคะ มีหลายเนื้อ มันจะมีลินินที่แบบเนื้อแน่นนิดนึง เนื้อบางเบานิดนึงนะคะ ส่วนตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยจะเป็นเนื้อลินินที่แบบมีความแบบเนื้อบางเบา แล้วก็ใส่สบาย ลายน่ารัก สีสันน่ารักนะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือเนื้อเขานะคะ นุ่มนิ่มใส่สบายแล้วมันไม่ร้อนนะคะ เหมาะกับช่วงหน้านี้สุดๆเลยนะคะ อันนี้คือผ้ามันสวยคุณแม่คะ นี่นะคะ เนื้อผ้าสวย เนื้อผ้าลินินนะคะ เนื้อผ้าลินินแล้วก็พิมพ์ลายออกมาได้สวยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้ นี่เลย เนื้อเขา อันนี้เนื้อเขานะคะ นี่เนื้อผ้าลินินนะคะ บอกเลยว่าเนื้อนี้ใส่สบายจริงๆ แล้วก็สวยด้วยนะคะ มันแบบเหมือนแบบอยู่บนผิวเราเลยอะ่ะ มันละมุนละมุนผิวขนาดนั้นเลยนะคะ แล้วก็ถามว่ามันบางไหมคุณแม่นี่ อันนี้หนูใส่แบบเนี่ยไม่ได้ใส่ไม่เห็นนะคะ มันก็จะไม่ได้เห็นอะไรขนาดนั้น ไม่ได้บาง ไม่ต้องกังวลว่ามันจะโป๊นะ แต่เนื้อผ้าแล้วนะคะ แล้วก็เรามาดูแบบกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเอาไมค์ออกก่อน รูปแบบนี้นะคะ น้องจะเป็นงานคอปกซึ่งจะเป็นงานคอปกแบบนี้นะคะ ตัวเนี้ยซึ่งบอกเลยว่าใส่ติดกระดุมคอถึงเม็ดบนเถอะมันเก๋ มันก็จะเป็นทรงนี้ เห็นไหมคะ มันไม่ได้ดูรำคาญนะ ปกติหนูเป็นคนขี้รำคาญมาก ขนาดกระดุมปลายแขนบางทียังไม่ใส่เลยนะคะ แต่ตัวเนี้ยคือติดกระดุมคอถึงเม็ดบนเถอะมันเก๋มาก มันจะเป็นทรงประมาณนี้คุณแม่คะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่ติดก็ได้นะเดี๋ยวหนูปลดให้ดู นี้นะคะ นี่ถอดมาให้ดูแล้วนะคะ เกิดว่าอ่ะ อันนี้นะคะ นี่ถอดมาให้ดูแล้ว ถ้าเกิดว่าใครไม่ติดกระดุมคอ มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ มันก็จะเป็นทรงประมาณนี้ อันนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าคือใครอึดอัดไม่ชอบมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อย่างที่บอกไปว่าเมื่อกี้อย่างที่แค่ติดให้ดูนะคะ ติดให้ดูเถอะมันเก๋กว่าเลยว่าติดตามทรงเขาเถอะมันเก๋กว่านะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้คุณแม่คะไม่ได้อึดอัดนะคะ มันจะมีแบบช่องว่างมันไม่ได้อึดอัดขนาดนั้น แล้วด้วยความที่ผ้าเขาอย่างที่บอกไปว่าเนื้อผ้าก็มีความนุ่มนิ่มนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะโดนคอเรา มันก็ไม่ได้แข็งเลย ตัวนี้มันจะไม่ได้แข็งนะคะ บางคนถามว่าตรงนี้มันแบบรองผ้าแข็งๆไหมไม่ มันไม่ได้แข็งเลยนะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ผ้าติดกระดุมหน้านะคะ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับแขนกระบอกจ้ำปลายแขนนะคะ ก็คือจะจ้ำปลายแขนนิดนึงนะคะ ความยาวแขนอยู่ที่ประมาณข้อศอกพอดี อันนี้คือข้อศอกพอดีนะคะ นี่คืองานด้านหน้าเนาะ แล้วก็อันนี้คืองานด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนด้านหน้าแบบนี้เนาะ บอกเลยว่าตัวนี้ผ้าสวยมากนะคะ นี่นะคะ ทีนี้ด้วยความที่เขาอ่ะจะมีเป็นลายๆแบบนี้ แล้วคือถ้าเกิดเราสั่งกันตามสีอ่ะอาจจะผิดพลาดได้เหมือนเดิม ส้มจะให้สั่งเงินตัวเลขนะคะตัวนี้นะคะ ตัวที่ส้มใส่อยู่ตัวนี้ ถ้าเกิดคุณแม่ถูกใจสีนี้ ตัวที่ส้มใส่อยู่ลายนี้ สั่งตัวที่1ค่ะ สั่งตัวที่1เดี๋ยวหนูยืนดูตัวที่1ให้ดู ตัวนี้สีสันแบบว่าเป็นลายดอกแบบสีนี้นะคะ พื้นเขาคุณแม่มันจะออกแบบว่าเป็นพื้น มันจะไม่ได้ขาวนะ มันจะไม่ได้ขาวจั๊วมันจะออกประมาณแบบขาวครีมครีมนะคะ แล้วก็จะมีแบบเขียวๆนะคะ มีความแบบฟุ้งๆเหมือนวาดรูปแบบดอกไม้ระบายสีน้ำแล้วก็แรงเงาเนาะ อันนี้นะคะ ลายนี้นะคะ ถ้าเกิดถูกใจตัวที่ส้มใส่อยู่สั่งตัวที่1 สั่งลายที่1ค่ะ เดี๋ยวหนูขึ้นไว้ให้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่1นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่1ค่ะ ตัวที่1ค่ะ ที่1ค่ะ สีนี้นะคะ สีส้มใส่อยู่นี้นะคะ เดี๋ยวยืนให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะ คุณแม่จะได้มีเวลาตัดสินใจนะ ว่าชอบตัวที่ส้มใส่อยู่ไหม ตัวนี้จะเป็นตัวที่1สีที่1นะคะ นี่บอกเลยว่าน้องคือจะตัวใหญ่นะ น้องคือจะเป็นตัวใหญ่นะ แต่ว่าเห็นไหมคะว่าผ้าเขาแบบนี่มันทิ้งตัวแล้วก็รูปไปตามตัวเราแบบนี้ เหมือนเป็นเสื้อหนูเลยเนาะ มันนี่นะคะ จริงๆมันถึง 44 นะ ใหญ่เลยนี่นะคะ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้อันนี้คือตัวที่1นะคะ สีนี้สวยนะคะ สดใสนะ แต่ถามว่ามันแบบฉูดฉาดไหม ด้วยความที่พื้นเขามันจะไม่ได้ขาวนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ตัดกันโชะเนาะ มันก็จะมีความแบบซอฟต์ๆกว่านะคะ อันนี้สวยเลย ตัวที่1ค่ะ ใส่มาเปิดคลิป770 ค่ะ งานผ้าลินินพิมพ์ลายนะคะ และก็ตัวที่ส้มใส่อยู่ตัวนี้จะเป็นตัวที่2ค่ะ ไซส์เดียวกัน free size 44 นะคะ แต่ว่าลายเขาจะเป็นลายดอกนะคะ แล้วก็สีสันตานี้นะคะ สีสันตานี้เดี๋ยวยืนเฉยๆให้พิจารณาดูนะคะ ว่าชอบไหม สีนี้จะเป็นสีที่2นะคะ บอกเลยว่าแต่ละสีมันจะมีความน่ารักแตกต่างกันเนาะ อันนี้ก็จะแบบมีความมันจะมีความเป็นดอกแต่ว่าเมื่อกี้มันจะออกแบบโทนนะคะ โทนของสีอย่างตัวแรกมันจะออกแบบโทนแบบสีเหลืองน้ำตาลอะไรเงี้ย มันจะเป็นโทนนั้นเนาะ แต่ตัวนี้คุณแม่ลองสังเกตดู มันจะออกโทนแบบม่วงชมพูนะคะ ก็สดใสไปอีกแบบเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบลายนี้เดี๋ยวยืนให้พิจารณาดูสีนะคะ ชัดๆนะคะ ไม่ต้องกลัวถ้าเกิดใครดูไม่ทันเดี๋ยวส้มใส่ภาพนิ่งไว้ท้ายคลิป หรือว่าถ้าดูไม่ทันจริงๆคุณแม่หยุดคลิปไปก่อน หยุดคลิปไปก่อนได้เลย แล้วก็ลองดูว่าชอบสีนี้ไหมนะคะ เลือกเองกับมือ เพราะฉะนั้นละน่ารักหมดเลยทั้ง7ตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวที่2ค่ะ ตัวที่2ค่ะ โทนสีนี้นะ โทนออกม่วงชมพูแบบนี้ค่ะ จะเป็นรหัส 770 ตัวที่3ค่ะ ตัวที่3ยังอยู่กับงานผ้าลินินพิมพ์ลายนะคะ ลายยังคงเป็นลายดอกเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนโทนมาเป็นโทนเทาบ้างแล้ว ตัวนี้ของจริงจะออกเทาอมเขียวนะคะ ออกเทาอมเขียวตัวนี้สีคลาสสิกค่ะ สีคลาสสิก สีสวยคลาสสิกนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบอยากได้โทนนี้นะคะ ตัวนี้สีมันจะมีความแบบสีเทาเหลือบๆเขียว สีเก๋มาก สีเทาเหลือบๆเขียว ใครที่แบบไม่กล้าใส่แบบชมพูแดงจ๋านะคะ อยากได้งานตัวนี้นะคะ อยากได้งานรุ่นนี้แม่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่แบบออกโทนเรียบร้อยนะคะ แถมโทนดูแพงด้วย สีเทาเหลือบเขียวค่ะ เป็นเทาเหลือบเขียวนะ อันนี้นะคะไม่แน่ใจว่าในกล้องของแต่ละคนจะเห็นเป็นสีประมาณไหนเนาะ เพราะว่าสีอันเนี้ยคือแบบ มันแสดงผลยากมาก หนูมั่นใจเลย ของจริงมันจะเป็นเทาเหลือบๆเขียวค่ะ นี่เดี๋ยวยืนช้าๆให้ดูสีเสื้อนะ สีนี้สีสวยค่ะ เทาเหลือบเขียวค่ะ ถ้าสนใจตัวที่ส้มใส่อยู่สั่งตัวที่3นะคะ สั่งตัวที่3ค่ะ เทาเหลือบเขียวค่ะ ตัวนี้จะเป็นรหัส 770 770 ตัวที่ 4 นะคะ ตัวที่ 4 จะใส่ไว้ให้ด้วย ตัวนี้ค่ะจะเป็นพื้นขาวลายใบไม้สีส้มนะคะ อันนี้มีความเก๋มาก แล้วก็น่าจะเป็นเฉดสีโทนสีที่เห็นเป็นลายแบบขึ้นห้างสรรพสินค้าเยอะที่สุดนะคะสำหรับลายนี้นะคะ อันนี้คุณแม่ค่ะดูเป็นงานแบบงานแบรนด์เลยนะคะ สีสวยมาก แต่ว่าตัวนี้ต้องขอบอกตรงๆว่าอันเนี้ยด้วยความที่เขาพื้นเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ถ้าเกิดใครกังวลว่ามันจะเห็นแบบรางๆอะไรเงี้ย มันไม่ถึงกับเห็นนะ มันไม่ถึงกับเห็นนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ว่าเกิดว่าใครกังวลนะคะ อันนี้อาจจะต้องใส่ซับนิดนึงนะ อาจจะต้องใส่ซับนิดนึงนะคะ แต่บอกเลยว่าอันเนี้ยสีจริงมันมีความเก๋มาก เหมือนแบบขึ้นห้างอะรู้สึกจะเป็นสีประมาณนี้เยอะนะคะ น่าจะเป็นเฉดสีที่เขานิยมกันเนาะ แล้วก็งานตัวนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่เขาเป็นงานแพง เขาเป็นงานที่เป็นงานแพงเลย เป็นงานที่สเปคมาแพงนะคะ ตะเข็บใดๆนะคะ คุณแม่กุนให้เรียบร้อยแบบนี้ นี่กุนให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้คือตะเข็บเนาะ นี่กุนให้ทั้งตัวนะคะ เวลาเราใส่อะค่ะ ถึงแม้ว่าจะเห็นลางๆ แต่คือมันจะไม่เห็นตะเข็บเลยนะคะ มันเห็นที่เห็นเป็นเส้นๆพวกเนี้ย มันก็คือเป็นกุนเก็บตะเข็บงานแบบนี้ แล้วก็งานตัวนี้คือมีกระดุมให้ด้วยนะคะ เป็นกระดุมสำรองให้ตรงนี้ด้วย นี่จะมีกระดุมสำรองให้ตรงนี้ด้วยนะคะ เป็นงานแบบสเปคแพงเลยที่ เย็บเก็บตะเข็บกุนตะเข็บให้ทั้งตัวนะคะ บอกเลยว่า 790 อันนี้คือน่ารักมาก ราคาน่ารักมากนะคะ เกรดเหมือนงานขึ้นห้างเลยนะคะ อันนี้แบร์ตะเข็บให้ดูเลย แล้วก็นี่มีกระดุมสำรองให้ด้วยนะคะ ในราคาเพียง 790 บาทนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจสีขาวนะคะ สีขาวลายใบไม้สีส้มนะคะ ตัวนี้เฉดนี้นะคะ คุณแม่สั่งตัวที่ 4 ค่ะสำหรับลายใบไม้ถึงแม้ว่าเขาจะมีแค่สีขาวพื้นขาวกับลายใบไม้สีส้มเนาะ แต่สีส้มเขาอะค่ะ มันจะมีความแบบไล่สีเล่นสีด้วยในลายใบแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะมีความแบบส้มเข้มส้มอ่อนส้มสว่างเล่นสีไล่สีด้วย เดี๋ยวยืนให้ดูช้าๆชัดๆนะคะสำหรับสีเขานะคะ นี่มันจะมีแบบเล่นเฉดเล่นสีของส้มนะคะ บอกเลยว่าสีเนี้ยเป็นสีที่แบบเดินห้างสรรพสินค้าดังๆอะเห็นเยอะนะ สีโทนประมาณเนี้ยเนาะอะถ้าเกิดว่าใครชอบความเก๋ไก๋ของสีนี้นะคะ คุณแม่สั่งตัวที่ 4 นะ0ค่ะ รหัส 770 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ 5 ตัวที่ 5 นะคะ อย่าลืมจดไว้นะ หนูกลัวว่าทุกคนจะลืมนะคะ ถ้าใช้ความจำบางทีเราลืมว่ามันลายพอยต์เหมือนกันหมด ตัวนี้จะอยู่กับโทนสีชมพูส้มค่ะ สีแบบสีไซรัปเลยอะสีน่ารักนะคะ ตัวนี้ก็คือยังคงเป็นลายดอก พื้นเขาจะออกชมพูอ่อนนะคะ พื้นเขาจะออกชมพูอ่อน แล้วก็มีลายดอกสีส้มนะคะ สีส้ม สีแดง สีฟ้า ประมาณนี้ อันนี้ก็สวย อันนี้ของจริงน่ารัก ส้มชอบโทนสีนี้นะคะ คุณแม่ของจริงอันนี้มันจะไม่ใช่ขาวด้วย มันจะไม่ได้ใสขนาดนั้น ของจริงมันจะมีความขุ่นนิดนึง มันจะเป็นชมพู มันจะเป็นชมพูค่ะมันจะเป็นชมพูประมาณนี้แล้วนี่ ให้ดูสีสวยสีน่ารักนะคะอันนี้นะคะบอกเลยแล้วก็ที่เห็นเป็นขาวๆที่เห็นเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยอย่างที่แหวกให้ดูไปเขาจะเป็นงานตะเข็บคุณแม่จะเป็นงานกุ้น จะเป็นงานกุ้นตะเข็บนะคะที่เห็นเป็นเส้นๆอันเนี้ยนะคะที่เห็นเป็นเส้นๆพวกเนี้ยค่ะคือจะเป็นเห็นเป็นอันนี้นะคะจะเห็นเป็นงานกุ้นตะเข็บให้นะคะเป็นงานแพงเลยนะคะเป็นงานสเปคเย็บแบบเย็บแพงเลยนะคะหนูขายให้คุณแม่ในราคาแค่790 บาทเท่านั้นคุณแม่ค่ะส่วนผ้าลินินเนื้อดีลินินพิมพ์ลายเนาะแล้วก็สีนี้สีที่5ค่ะน่ารักมากสีนี้เหมือนสีไซรัปเลยมันจะเป็นแบบชมพูส้มๆเนาะถ้าใครถูกใจสั่งตัวที่5ค่ะ ด้านหลังค่ะ ตัวที่5ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรหัส770ตัวที่6นะคะตัวที่6ตัวนี้นะคะสีเขาจะออกเป็นโทนสีเขียวอ่อนสีเขียวพาสเทลเนาะสีเขียวแบบน่ารักน่ารักสีเขียวเนาะเป็นเขียวอ่อนเขียวพาสเทลนะคะเป็นลายดอกจิ๋วๆจิ๋วๆเล็กๆแบบนี้นะคะเป็นลายดอกจิ๋วๆนะคะแล้วก็อันนี้สีสันไม่ฉูดฉาดเลยนะคะก็จะเป็นโทนสีประมาณนี้นะสีเขียวนะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครถูกใจรีบนิดนึงนะเพราะว่ามีน้อยสต็อกอันนี้มีน้อยนะคะตัวที่6ค่ะ ตัวที่6ค่ะอันนี้สีไม่ฉูดฉาดและเป็นลายดอกเล็กด้วยถ้าใครชอบนะรีบสั่งเลยตัวที่6ค่ะ ค่ะตัวนี้จะเป็นรหัส770ตัวที่7โทนสีฟ้า1เดียวในคลิปนี้นะคะโทนสีฟ้าอันนี้จะเป็นแบบสีฟ้าใสๆเนาะแล้วก็คือคุมโทนแบบเขาก็จะปักน้ำเงินปักม่วงอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้มีสีฉูดฉาดมานะคะตัวนี้เหมือนเดิมสต็อกมีน้อยก็เลยเก็บไว้เป็นตัวที่6ที่7นะคะถ้าใครถูกใจรีบนิดนึงเนาะตัวนี้ค่ะสีฟ้านะคะ สีฟ้าค่ะยืนให้ดูสีนะ ใส่ให้ดูครบแล้วทั้ง7สีนะคะสีค่ะถ้าใครถูกใจเสื้อลินินพิมพ์ลายนะคะแบบนี้นะคะก็สั่งรหัส770ตามด้วยตัวที่ต้องการได้เลยจะเป็น free size มีเพียงไซส์เดียวเท่านั้นอกเสื้อ44นิ้วนะคะอย่างที่บอกไปว่ารุ่นนี้นะคะเน้นผ้าเขาจะเป็นผ้าแบบผ้าดีจริงแล้วก็การตัดเย็บคือแม้กระทั่งด้านในคือยังใส่ใจรายละเอียดขนาดนี้นะคะแล้วก็งานเหมือนแบบเป็นงานแพงงานขึ้นห้างเลยเพราะว่ากระดุมสำรองอะไรใดๆก็มีให้ด้วยนะคะแค่790 บาทเท่านั้นโอนชำระจะส่งให้ฟรีนะคะเก็บไปทางบวก50 บาทชิ้นแรก50 บาทชิ้นต่อไป10 บาทในการจะส่งครั้งเดียวกันบอกเลยว่าได้รับไปแล้วต้องถูกใจเนื้อเขาแน่นอนนะคะนุ่มใส่สบายมากหนูใส่ตัวที่ยังไม่ได้ซักนะยังไม่ได้มีความคันความอะไรเลยค่ะแล้วก็ไม่คันแน่นอนเพราะว่าด้านในก็คือแบบเก็บตะเข็บให้ด้วยนะคะก็ถ้าถูกใจมี7สี7ลายให้เลือกนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะ